เอามาเอ้ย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  อ่ะเจ๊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 
ให้มาเย็นก็เป็นแบบ
กลุ่มลุ่ม
ต้องสอง
กลุ่มลุ่ม
แต่เฮ็ดอันนั้นแซ่บเนาะของหวานก่อย
พี่จีแกมเล่นละครไงละครสั้นไง
ก่อยเฮ็ด
พี่จีแกมเล่นละครสั้นไง ตึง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 โอ้ย ถามหาเอาเลย
เดี๋ยวขอแป๊บนึง โอเคกินน้ำเย็นเหรอคะ
กินน้ำเย็นเหรอคะ
ไม่กินน้ำไม่กินน้ำธรรมดาเหรอ
ไอแคกๆเด้อ
เอาน้ำเย็นกันแล้ว อืมเอาโอเคนะอย่ากินนะ
คืนนี้นะครับเจอกันที่สนามยังกับโกกี
สนามกีฬาดอนดอนกู
คือแต่ว่าอำเภอ
สนามกีฬาดอนกู อำเภอ
เกษตรวิสัย
เกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด เอ้าในห้างอยู่นี่เหรอ
ในห้าง
นี่เหรอในห้างสีส้มๆนี่เหรอ
แต่หาเขาคือปูเนี่ย
ในห้างในห้างแฝดเหรอได้ครับ เหรอ
ดูอะไรอ่ะ
ในห้างโตเกียวมิวสิกนี่เหรอ
เออเออถ้าไปมือไปมือเลย ไปไหนเนาะ อะไรคะ
ดื้อไหมเนี่ยถามป้าที่โตเกียวดื้อไหม
กินไปไหนแล้ว
กินเสียงกัน
โตเกียวดื้อไหมพี่กินไปแล้ว
แล้ว
โตเกียวดื้อไหมถามป้าที่
เจอเกียวกำลังดื้อครับ
ยังมาขึ้นห้องปะ
ยังมาขึ้นกันไห้แล้วยังอยากนอน
งาน
แต่ว่า
ผู้ใดดื้อ
แล้ว
ผู้ใดดื้ออ่ะฟอนตาลิงติงติงตาลาลิงติงติงตาลิงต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 ิงอะติงอะติงอะติงติงอะติงอะติงอะติงติงติงอะติงอะติงอะติงติงติง อาโจหน้า เอฟ ซี ดูเลย อาโจหน้าหล่อๆ เอฟ ซี ดูเลยโอ้โห ขาใหญ่ๆนี่ ขาใหญ่ๆนี่ ไอ้นุ่มแก้มไล่ ปีหนึ่งมันจะเช่าได้ป่ะลูก ปีหนึ่งเขาจะหายลาย
ต้องเลยยาว
แต่มันจริงห้อยบ่นี่ แต่ว่ามันมันแบบคนละคือยังคนละตุ่มเนาะ เป็นคือยังตุ่มใหม่ป่ะนี่
นุ่มเลยบอก
เอ้า เต้นด้วย
ไปไหนมา พี่ชายอยู่ไหนคะ คาเฟ่เหรอคะ
ไหนบ้างดูไหนบ้างแก้มดู ขอดูแก้มหน่อย ขอดูแก้มหน่อยขอดูหูหน่อย
โชว์ฟันโชว์ฟัน
ชุบานที่อาอาปากอา อา อา
โยกต้องแข็งแล้วล่ะ
อาโอ้ปานแขวอะไรกันปะ
โยกแข็งแล้ว
กูน่ะ อันนี้เยลลี่แบร์เหรอ ใช่ไหม ใช่เยลลี่แบร์ไหม อืมเป็นไรเป็นไร เยลลี่แบร์เยลลี่แบร์ เยลลี่แบร์ เยลลี่แบร์ไหนล่ะ คือหนังสัน ไอเยลลี่แบร์เยลลี่แบร์ เยลลี่แบร์ว่าไม่เอาใส่ปากมันสกปรก เยลลี่แบร์เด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  เดเดเด เดเด
โทรหานาริตะอยู่
อะแต่แต่แต่ อะจิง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  จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บเอาเดี๋ยวเอาเอาเดี๋ยวเอา เย้ โอเคครับผมมาอัปเดตน้องโตเกียวเป็นบ่าวแล้ว เป็นบ่าวแล้วหนักด้วยนี่มันจะรู้เนี่ยพระในสั่ง
ยังเสียวัคซีนกี่ทำสิ
ไอ้ยะ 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 ไอ้
อ่า
ใครไปเล่นบ้านบอล
เบอร์พยายามได้แล้วลูกสาว อันนี้ของพี่ครับของพี่ครับ
อยากสร้างโทรศัพท์เลย
ของ ของพี่นี่ครับผม
อุ้ย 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 อุ้ยโอ้เบบีบอนี่ เบบีบอนี่
ดีดี
เบบีบอนี่
เห็นน้องนั่งกันนั่งกันน้องน้อง
อืม เบบีบอนี่เบบีโชว์หน้าสิ โชว์แขวด้วย
<laughs>
แขวเราวะ
ในแต่ต้องให้ผู้ใหญ่แปรงฟันให้ใช่ไหมคะ
เอ้าใครไปมาให้หนูทุกวันเนี่ย ชื่ออะไรครับ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ